สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pattaya Inline นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Duck Square Skate Park ที่เดิมเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นท่า mistrial นะครับ ว่าจะเล่นยังไง mistrial แล้วมันเป็นท่าที่คล้ายๆกับท่ามิตซูนะครับ มิตซูก็คืออย่างนี้ นะครับ มิตซูนี่คือมิตซูถ้า mistrial จะคล้ายกันครับ จะ เอาขามาในลักษณะนี้ เรียกว่า mistrial ครับ ง่ายๆ ถ้าเล่นมิตซูเนี่ยได้เนี่ยท่านี้จะง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีฝึกท่านี้กันนะครับ แต่อันดับแรกเนี่ยผมอยากให้เล่นท่ามิซูให้ได้ก่อนนะครับ แล้วท่านี้มันจะง่ายง่ายเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีฝึกครับ วิธีฝึกท่า mistrial นะครับ ผมจะ มีให้สามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนไปครับ มันจะได้ไม่อันตรายนะครับลำดับไอ้ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือ เกาะครับให้เราเกาะเป็นท่าหรือยืนกับพื้นนะครับยืนกับพื้นให้เป็นท่า mistrial อย่างนี้ครับ ยืนยืนกับพื้น เพื่อที่เรากระโดดขึ้นไปแล้วเราจะได้รู้จักท่าทางการวางมืออะไรพวกนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนที่สองครับนั่นก็คือกระโดดขึ้นไปเกาะ กระโดดขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้งทำบ่อยๆครับทำให้เราคล่องครับให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็ วิ่งมาสไลด์กับ ฟันบล็อกตัวนี้ฟันบล็อกตัวนี้มันก็จะออกแนวยับเยินหน่อยนะครับเพราะนี้ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เอามาถึงขั้นตอนที่สามนะครับขั้นตอนที่สามขั้นตอนนี้ให้วิ่งมาเบาๆครับยังไม่ต้องแรงนะครับวิ่งมาเบาๆ ประมาณนี้ครับเห็นเมื่อกี้ผมเกือบจะหงายหลังใช่ไหมครับมันเป็นข้อควรระวังของท่านี้เลยนะครับคือว่าท่าเนี้ย ขาที่เรา ยัดไออยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะเข้ามาในลักษณะแบบแบบนี้ อ่า แล้วมันมันยังไงมันจะทำให้เราหงายหลังได้ครับ ข้อแก้ก็คือเราต้องย่อขาลงครับปกติเรายืนแบบยืนอย่างนี้ใช่ไหมครับยืน แล้วก็ย่อลงมาหน่อยแล้วกดน้ำหนักทิ้งไปข้างหน้านิดนึง อ่าเพื่อเพื่อเพื่อสร้าง balance ให้กับท่านี้ครับมันจะได้ไม่หงายหลัง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่า mistrial เทคนิคของท่านี้นะครับผม จะแนะนำให้อย่างหนึ่งก็คือท่าเนี้ย ต้องย่อขาครับ ไม่ว่าท่านี้หรือท่าไหนมันก็ต้องย่อขาลงครับมันคือเพื่อที่ท่ามันจะสวยขึ้น ถ้าเกิดเราเล่นยืนๆนะมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเราย่อลงมาสักนิดนึงมันก็จะสวย ขึ้นมากเลยครับ นี่เป็นเทคนิคของท่านี้นะครับส่วนใครหัดเล่นใหม่ๆ ข้อควรระวังที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ สำคัญมากแล้วครับท่านี้มันจะหงายหลัง เราต้องย่อขาแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักมาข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 าหน้านิดนึงอะไรเงี้ยครับ เพื่อไม่ให้มันหงายหลังส่วนถ้าใครยัง ยังเอาขาขาที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเอาเข้ามาไม่ได้ในลักษณะนี้ ก็ ให้ลองเล่นท่ามิตซูครับลองเล่นท่ามิตซูแล้วก็ค่อยเอาขาเถิบเข้ามา ครับผม เป็นทุกคนครับแรกๆก็ขาก็จะไม่ไม่ไม่เข้ามาชิดแบบนี้ แรกที่บอกขาไม่เข้ามาชิดนะครับอ๋อมันจะเป็นแบบแบบนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบนี้นี่ มันแรกๆก็จะแบบนี้ ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆเล่นไปครับ พอเรารู้เทคนิคของมันมันก็จะง่ายขึ้นครับทุกท่าเลย สำหรับการฝึกท่า mistrial ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็เอาไปฝึกใช้กันได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นเทคนิคและเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆที่กำลังฝึกอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีความสุขสนุกกับการเล่นอินไลน์สเก็ตอย่างมีสติและปลอดภัยไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ในคลิปนี้สวัสดีครับผม